ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราพามาดูเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในเมืองสงขลานะครับ โดยเฉพาะที่อาศัยอยู่แถวแถวริมทะเลสาบสงขลา ย่านท่าเรือสงขลานะครับ ตรงนั้นนี่อยู่ใกล้ๆกับปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลาครับ อย่างพี่คนนี้ครับ พี่ประสิทธิ์ อาชีพหลักก็เป็นช่างเครื่องเรือประมงนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นเวลาว่างๆครับที่มาทอดแหหาปลา จับปลากระบอกนะครับ แถวๆท่าเทียบเรือ ตรงนั้นก็มีปลาอยู่เยอะครับ ปลากระบอก ปลาขี้ตัง ปลานิลอะไรพวกนี้แหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจับได้หรือเปล่า พอเหวี่ยงแหลงไปแล้วเนี่ยครับ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งครับ ค่อยๆดึงมานะครับ ใช้เวลาว่างหลังจากที่ว่างจากงานหลักนะครับ ก็จะมาจับปลาขี้ตัง หรือว่าปลาตะกรับนะครับ ภาษากลางภาษาที่รู้จักกันทั่วไป ทางใต้เขานิยมกินกันครับ ปลาขี้ตังนี่นี่นี่ดูครับ เหวี่ยงลงไปแล้วก็จะได้ปลาขี้ตังหรือว่าปลาตะกรับนะครับ ตัวเท่าๆฝ่ามือนะครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ปลาขี้ตังเนี่ยครับ มันจะออกลายลายที่ก็พูดกันว่าลายเหมือนปลาขี้ตังนั่นแหละครับ นี่ บางคนชอบครับ เพราะว่ามันมัน แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบเพราะก้างมันเยอะว่างั้นครับ แพงนะครับ ปลาขี้ตังเนี่ยครับ แต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยกินครับ แต่ว่ามาพักหลังนี่คนนิยมกันครับ เอาไปแกงส้มนี่แหม่ทีเด็ดเลยครับ ข้าวจานเดียวไม่พอต้องสามครับ เติมอีกสี่ครับ โอ้แกงส้มเวลาถูกปากถูกปากเลยครับ กินดีมากครับ ปลาขี้ตังเนี่ยครับ โลหนึ่งนี่ก็อย่างน้อยๆนี่สามร้อยนี่ไม่ต่ำครับ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย บางช่วงก็หกร้อยก็มีครับ ไอ้ช่วงที่มันขาดขาดนะครับ ไอ้แล้วก็แล้วก็ตัวโตๆอะไรเนี่ยแม่ห้าหกร้อยก็มีครับ นี่ครับ พี่ประสิทธิ์ได้นี่สักโลนี่พาไปแกงส้มมื้อเย็นนี่รอดมื้อแล้วครับ พามื้อรอด แต่ว่าการไปทอดแหแถวแถวท่าเรือตรงนั้นนะครับ มันไม่ใช่งานง่าย ไม่ใช่ของง่ายครับ เพราะว่าบางทีนี่ทอดไปแล้ว แหมันไปติดเอาตอหม้อไปติดเอาเสาครับ ก็ต้องไต่เชือกลงไปปลดในน้ำแบบนี้ละครับ เพราะถ้าดึงขึ้นมาเนี่ยทีแรกก็ดึงไม่ขึ้น นึกดึงไม่ขึ้น นึกว่าติดเอาตัวใหญ่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ครับ ติดเอาตอหม้อ ติดเอาเสาครับ ดึงไม่ได้ต้องลงไปไปปลดนะครับ ไปงมไปคลำแบบนี้ละครับ โอ้กว่าจะได้สักมือได้สักตัวก็ต้องลงทุนเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆจริงๆครับ นี่เพื่อนก็ช่วยกันค่อยๆดึงค่อยๆดึงแกก็ลงไปปลดแล้วก็ไต่ขึ้นมาครับ ไม่มีปัญหาครับโอเค ได้มั่งไม่ได้มั่งก็แล้วแต่ครับก็ใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ครับหลังจากงานหลักได้ไม่ได้ก็ ดูกันก่อนครับไม่มีใครมองเห็นแล้วครับว่าในน้ำมันมีอะไรครับเหวี่ยงแหทอดแหลงไปตุ้มเนี่ยแล้วดึงขึ้นมาก็แล้วแกครับได้ไม่ได้แต่ไม่ได้ก็กลับ นี่ไปแล้วครับแม่เหวี่ยงแหเซียนครับเซียนครับดูการเหวี่ยงก็รู้เป็นวงกลมครับนี่ก็เป็นสีสันเรื่องราวของการหาปลาขี้ตังนะครับ ของชาวบ้านในเมืองสงขลาครับ